ผ่องคลายลือเป็นบ้าไปแล้วหรือไงลือคิดว่าลือจะสอบผ่านไล่โดยการทำภารกิจรายวันแล้วถ้าลือสอบตกลือจะทำไงซื้อไอแท่งเกิกใหม่หรือไง แต่เกมมันช่วยฝึกสมาธิ หมายความว่าไงสมาธิถ้าลือมีสมาธิจริงตอนนี้อ้วคงไม่เห็นลือนั่งเล่นเกมมันเป็นสมาธิแบบไหนที่ครูถามว่าสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่แล้วลือตอบว่ากดปุ่ม ultimate เกมช่วยฝึกทักษะ ทักษะบ้าบออะไรทักษะทั้งหมดที่ลือมีคือการกินข้าวไม่เป็นเวลาและกินข้าวเสร็จแล้วไม่ล้างจานถ้าอ้วเป็นครูของลืออ้วจะไล่ลือออกตั้งแต่ลือยังไม่เข้าเรียนถ้าอ้วเป็นหนังสืออ้วจะเผาตัวเองเพราะลือไม่อ่านและถ้าอ้วเป็นอ้วอ้วจะจับลือไปทำปุ๋ยคอก